มาถึงคลิปต่อมาของเรานะครับ ผมก็จะเป็นอีก 10 ข้อนะโดยที่จะเริ่มที่ข้อที่ 21 จนถึงข้อที่ 30 นะฮะซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าของครูเคนในหน้าที่ 204 205 แล้วก็ 206 นะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันเลยครับนะครับ ข้อนี้นะฮะตัวเลือกที่โจทย์กำหนดให้มา A B C D นี้เป็นคำนามหมดเลยใช่ไหมครับ โดยที่ความหมายไม่เหมือนกันเนาะ manufacturer manufacturer จะแปลว่าผู้ผลิต นะครับผมนะแปลว่าผู้ผลิต แล้วก็ถัดมานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ตรงนี้ก่อน นะครับผมถัดมาก็คือคำว่า entrepreneur หรือว่า entrepreneur นะ entrepreneur หรือ neur ก็ได้นะบอกไปแล้วเนาะตรงนี้แปลว่าเจ้าของกิจการ ถ้าแปลเป็นไทยนะเจ้าของกิจการ แต่ความรู้สึกมันเหมือนกับของครูเคนนะ ครูจะรู้สึกว่าจะเป็นบุคคลที่แบบเขาประกอบกิจการใหม่ๆ หรือบางทีเขาพยายามที่จะสร้างอะไรใหม่ๆนะเขาจะเรียกเป็น entrepreneur ได้นะโอเคคำนี้มาจากฝรั่งเศส ถัดมา representative นะ representative ตัวนี้เป็นได้ทั้งคำนามและเป็นได้ทั้ง adjective นะฮะตรงนี้จะแปลว่าตัวแทน นะครับ ตัวแทนนะถัดมาสุดท้ายก็คือคำว่า debtor นะ debtor นะคำว่า debt แปลว่าหนี้นะฮะ debt แปลว่าหนี้ตัว b boy ไม่ออกเสียงเนาะมันมีอยู่แต่ไม่ออกเสียง ฉะนั้นตรงนี้ออกเสียงว่า debtor นะ debtor จะแปลว่าลูกหนี้นั่นเอง นะครับผมแปลว่าลูกหนี้ โอเคเมื่อได้อย่างนี้แล้วแน่นอนว่าเราต้องไปทำการอ่านข้างบนต่อให้หมดก่อนนะเพื่อจะให้ทราบว่าใจความโดยรวมคืออะไร เพราะข้อนี้ทดสอบเรื่องของความหมายของคำศัพท์ไม่ได้ทดสอบไวยากรณ์นะครับผมข้างหน้าเขาให้มาคือ Mr. Lee นะ Mr. Lee นะประธานใช่ไหมฮะจะเป็นนะ will be จะเป็นนะเป็น linking verb ใช่ไหม our companies จุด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 นะ our companies ตรงนี้นะหน้าตาเป็น noun ที่มี apostrophe s นะตรงนี้ต้องทำหน้าที่เป็น determiner นะบวกด้วย noun เนาะเออจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของบริษัทเรานะ in charge of นะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องของ recruitment การจ้างงาน at the job fair in the state university tomorrow อย่างนั้นมิสเตอร์ลีจะเป็นอะไรของบริษัทเราที่จะมีหน้าที่ไป เกี่ยวกับการจ้างงานเนาะเพราะ recruitment คือเหมือนกับว่าไปการเกณฑ์คนเข้ามาใช่ไหมที่ job fair ของ มหาลัยที่จัดขึ้นที่มหาลัยของรัฐวันพรุ่งนี้แน่นอนว่าต้องเป็นตัวแทนบริษัทถึงจะถูกต้องที่สุดถูกต้องไหมครับคำตอบคือข้อ 4 นะฮะถึงจะไปเป็นตัวแทนแล้วมีหน้าที่ในการ recruit นะฮะหรือว่า ไปเกณฑ์จ้างคนเข้ามานะครับนี่คือข้อที่ 21 นะครับผมถัดมาข้อที่ 22 22 A B C D นะฮะโจทย์กำหนดให้มาก็คือเป็น กริยาที่มีรูป ed ทั้งหมดเลยนะครับผมตอนนี้ต้องขอดูก่อนเพราะบางทีเนี่ยกริยาในรูป ed หลายคนทราบแล้ว ถ้ามันเป็น past participles นะฮะสามารถเป็น adjective ได้เนาะแต่ครูเคนกลับไปเลยด้านบนเนาะครูเคนไปเห็นประธานตรงนี้ครับ ประธานที่เขียนว่าอะไรเอ่ย The employment appreciation the employee ขอไปด้วยนะ the employee appreciation party last night นะฮะแล้วก็ข้างหลังมีคำว่า the best food in town นะแล้วก็เป็นรูปของ participle ตามหลัง อย่างนั้นแน่นอนว่ากริยาเหล่านี้เป็นกริยาช่องที่ 2 หมดเลย ใช่ไหมครับนะฮะเพราะว่าผมมีแค่โครงสร้างประธานขีดแล้วก็กรรมตรงนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันเป็น verb ing ที่มันเป็นรูปของ participial นะฮะครูเคนไม่ไปนับมันใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่หายไปคือ verb 2 อย่างนั้นกริยารูป ed ทั้งหมดเนี่ยรูป ed ทั้งหมดเนี่ยเป็น verb นะฮะเป็น verb ช่อง 2 จริงๆ ไม่ใช่เป็น adjective เนาะอ่ะอย่างนั้นเรามาดูความหมายกันก่อนนะฮะ excluded นะฮะ excluded แปลว่าไม่รวมนะฮะถ้าใครรู้จักคำว่า include นะเรารู้จัก include ใช่ไหม include แปลว่ารวมนะฮะพอ exclude ก็เลยแปลว่าไม่รวมนะครับผม ไม่รวม โอเคถัดมาก็คือว่า projected นะฮะ projected หลายคนทราบนะว่า project project ถ้ามันเป็นคำนามมันแปลว่า โครงการใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็นกริยา project นะ ใครเคยได้ยินคำว่า projector บ้างนะครับผมมันก็จะหมายความว่าเสนอก็ได้ หรือว่าทำให้เห็นก็ได้นะทำให้เราเห็นได้นะ project นะ projector ฉายออกมาให้เราเห็นไงนะอ่ะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเสนอก็ได้นะ project คือการเสนอ นะ แล้วก็แปลว่าทำให้เห็น นะ จริงๆเป็นการคาดเดาได้ไหม นะเพราะว่าบางทีเราจะพูดถึงตัวเลขที่เรา project ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค นะถัดมาครับผมนะก็คือคำว่า assorted นะ assorted assorted ถ้ามันเป็นคำกริยาเนี่ยมันจะมีความหมายว่าจะจำแนกนะจำแนกประเภทใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น adjective เนาะ assorted นะเป็นช่อง 3 เลยนะ assorted มันแปลว่าผสมหรือคละกันนั่นเอง นะครับผมโอเคนะตรงนี้จะแปลว่าจำแนกประเภทก่อนเพราะมันเป็นกริยา นะ นะครับอย่าลืมเนาะถ้าเป็น adjective assorted assorted มันแปลว่า คละนะครับผม feature feature นะฮะมันจะแปลว่ามี จุดจุดๆเด่น มีอะไรเด่น มีอะไรเป็นพิเศษนะใช่ไหมฮะมีนะครับผมแล้วตามด้วยกรรมใช่ไหมครับหนึ่งโอ๊ยขอโทษ หนึ่งสองสามนะมีอะไรเด่น มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมผมจะใช้จุดๆๆแล้วนะแล้วตามด้วยกรรมฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือเมื่อกี้เราอาจจะได้ละ ข้างหน้ามันมีประธานบอกว่าที่งานปาร์ตี้อ่ะงานปาร์ตี้ขอบคุณลูกจ้างใช่ไหมครับthe employee appreciation party งานปาร์ตี้ขอบคุณลูกจ้างเมื่อคืนนี้จุดๆ the best food in town นะครับก็คืออาหารที่ดีที่สุดในเมือง แน่นอนว่าที่งานปาร์ตี้มีอะไรครับ มีอาหารที่ดีที่สุดในเมืองคำตอบคือข้อ D dog ครับ นะฮะไม่ใช่จำแนกประเภทอาหารนะนะแล้วก็ข้างหลังส่วนข้างหลังเนี่ย ส่วนข้างหลังที่มันเป็น participial phrase ตรงเนี้ย leaving เนี่ยทำให้เนาะตรงนี้ก็คือปล่อยให้หรือทำให้ใครครับ ทำให้ พนักงานทุกคนนะครับผมพึงพอใจใช่ไหมฮะแล้วก็ ถูกใจเออต้องไปอย่างนี้เนาะพอใจกับถูกใจเนาะ content จริงๆ content กับ satisfied ความหมายใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยเนาะแต่ถ้าเกิดแบบเราเอามาใช้ด้วยกันเนี่ยนะมันอาจจะเป็นการซ้ำซ้อนก็ได้ดังนั้นเวลาแปลก็บางทีก็ต้อง แปลให้มันเหมาะสมตรงที่ว่าเอออันนึงพอใจแล้วอีกอันนึงก็ถูกใจแล้วกันเนาะนะครับผมจริงๆภาษาไทยก็ใกล้เคียงใช่ไหมฮะอ่ะนี่คือข้อ 22ครับผมเราจะไปต่อข้อที่ 23 กันเลย นะครับผม 23 A B C D สิ่งที่ครูเคนเห็นคร่าวๆตรงนี้นะฮะลงท้ายด้วย of หมดเลยใช่ไหมครับ เราฟันธงได้ว่ามันเป็น compound preposition นะ compound preposition ดังนั้นฮะแต่ละตัวความหมายก็จะไม่เหมือนกันเนาะอย่างคำว่า out of แปลว่าออกจากใช่ไหมครับ out of แปลว่าออกจากนะครับผมถัดมาคือคำว่าas of นะฮะ as of เนี่ยฮะส่วนมากจะบวกด้วยวันหรือวันที่มันจะแปลว่าเริ่มนะฮะหรือว่าเดือนก็ได้เนาะนะแปลว่าเริ่มแล้วกันเนาะ as of แปลว่าเริ่มถัดมา on account of on account of ตรงนี้มันแปลว่าเนื่องจากก็ได้เนาะเนื่องจากก็ได้นะครับผมฉะนั้นถัดมาก็คือคำว่า in place of นะฮะ in place of แปลว่าแทนหรือว่าแทนที่ใช่ไหมฮะความหมายเนาะข้างหลังมีวันที่จริงๆครูเคนก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าครูเคนรู้ว่าไอ้ตัวคำว่าเริ่มเนี่ยแหละมันจะตามด้วยเวลาเนาะหรือว่าวันวันเวลานะครับผมข้างหน้าบอกว่า please be advised that นะกรุณารับทราบไปด้วยว่านะกรุณารับคำสั่งไปด้วยว่านะ the new ban นะการห้ามอันใหม่นะ on public smoking ในเรื่องของการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ will be effective นะจะมีผลบังคับใช้นะ as of November 15 นะคำตอบที่ถูกคือข้อ B boy นะโอเคนะครับผมนี่คือข้อ 23 นะครับ 23 ทดสอบเรื่องของความหมายของ compound prepo นะ prepositions นะถัดมาข้อที่ 24 ครับ 24 A B C D สิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือเป็น adverb หมดเลยทุกตัว อย่างนั้นทุกตัวความหมายไม่เหมือนกันเนาะอย่างนั้นคำว่า severely severely ตัวนี้หลายคนเคยได้ยินแล้ว เพราะว่าครูเคนก็เอามานำเสนอบ่อยๆ ให้เกิดความจดจำเนาะอย่างรุนแรงนะอย่างรุนแรงนะครับถัดมา practically นะอย่าลืมเนาะภาษาอังกฤษเวลาถ้าเกิดมันมีคำว่า cally นะฮะไอตัว co ไม่ออกเสียงเนาะออกเสียงเป็น practically นะ basically นะครับผมนะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ically เลยนะฮะไม่ต้องcally นะไม่ได้นะเขาไม่ได้ออกเสียงอย่างนั้นโอเค practically นะฮะมันจะแปลว่าเป็นครูจะแปลว่ายังใช้ได้จริงแล้วกันเนาะเพราะว่า practically มันเหมือนกับ practical English คือภาษาอังกฤษที่คุณเอาไปใช้ได้จริงเนาะอย่างนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นยังใช้ได้จริงแล้วกันนะครับผมโอเค ถัดมาคือ responsively นะ responsively respond แปลว่าตอบกลับนะ responsively คือตอบกลับอย่างรวดเร็วก็ได้นะฮะตอบกลับนะหรือตอบสนองกลับอย่างรวดเร็วเนาะทำงานเร็วอะไรเงี้ยเขาถามอะไรมาเราตอบกลับได้เลยนะครับผมส่วนคำว่า possibly แปลว่ายังเป็นไปได้นะมาจากคำว่า possible ใช่ไหมครับ ยังเป็น oops ยังเป็นไปได้ ฮะนะครับได้ความหมายแล้วสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือต้องไปอ่านเนาะใช่ไหมครับครูเคนเห็นเนาะว่าก้อนนี้ก็คือมันเป็นก้อน การเปรียบเทียบขั้นกว่าเนาะแล้ว and เชื่อม adverb กับ adverb อย่างนั้นคำนี้ต้องไปคู่กับคำว่า efficiently หรือว่าอย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับขอขึ้นไปดูก่อนข้างบนเขาว่าไง นะเขาบอกว่า one of our company's most important objectives นะก็คือหนึ่งในเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดของบริษัทของเรานะฮะ one of our company's most important objectives objectives แปลว่าวัตถุประสงค์ได้ถูกต้องไหมครับนะฮะ is to deliver our clients the services they require นะฮะคือการที่จะมอบนะครับผมบริการที่ลูกค้าต้องการนะครับผมนะ ให้แก่ลูกค้าของเราใช่ไหมครับ อย่างไรครับ อย่างจุดๆๆและมีประสิทธิภาพเท่าที่สุดเท่าที่ไปได้ที่เป็นไปได้นะครับผม with respect to their specific need นะฮะ with respect to ปกติมันจะแปลว่าเกี่ยวกับเนาะแต่ตรงนี้จะแปลว่าตามแล้วกันนะครับผม นะครับผมตามความต้องการอย่างนั้นเราจะต้องมอบอะไรครับ มอบ บริการที่เขาต้องการอย่างไรครับ นะครับผมก็แน่นอนว่าอย่างรวดเร็วใช่ไหมฮะอย่างรวดเร็วอย่างตอบกลับอย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่างมีประสิทธิผลด้วย เวลาเราจะบอกเมื่อเขาขอมาเราก็ต้องตอบกลับอย่างเร็วคำตอบที่ถูกคือข้อ C เหมาะสมที่สุดแล้ว นะครับผมนะโอเคนะ responsively เนาะเวลาเขาถามอะไรมาเราตอบกลับอะไรเงี้ยหรือว่าเขาต้องการอะไรมาเราตอบกลับอย่างเร็ว นะ efficiently แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพนะ specific needs ก็คือความต้องการที่เจาะจงไป หมายความว่าเขาต้องการอะไร เราตอบสนองกลับนะฮะถัดมาข้อที่ 5 ครับ 25 A B C D โจทย์กำหนด ตัวเลือกที่มันเป็นประเภทของคำมาให้นะฮะเมื่อกี้ใช่ไหมทั้ง 4 ข้อเมื่อกี้ทดสอบความหมายรัวๆนะฮะรัวๆมาถึงข้อนี้ประเภทของคำเนาะ eligibly เป็น adverb eligible เป็น adjective นะ eligibility เป็นคำนาม eligibleness นะเป็นคำนาม ซึ่งมีแค่ พจนานุกรมหรือ dictionary ไม่กี่เล่มเท่านั้นเองที่มีรูปนี้นะบางเล่มไม่มีเนาะนะแล้วความหมายสองอันนี้จะเหมือนกันเนาะครูเคนก็ชั่งใจแล้วว่าควรจะตัดทิ้งทั้งคู่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ทีนี้ก่อนจะตัดสินใจอะไรไปมากกว่านี้ขออนุญาตไปดูโครงสร้างก่อน ข้างหน้ามี is นะมี is แล้วข้างหลังมี to receive นะซึ่งตรงนี้จริงๆก็จบแล้ว นะครับคำตอบครู is ตัวนี้ถ้ามาเทียบกับ ตัวเลือก A B C D อ่ะโครงสร้างเดียวที่น่าจะไปได้ก็คือ โครงสร้างของ is ที่เป็น linking verb โครงสร้างที่2ใช่ไหมประธานบวก linking verb แล้วก็ไม่บวก noun ก็บวก adjective แต่ข้อนี้ควรจะเป็นบวก adjective เพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่มี article a an the ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ หน้าลูกน้ำเนี่ยนะฮะอย่างนั้นครูเคนเนี่ยฟันธงเลยว่าต้องตอบข้อ b boy เพิ่งมาเป็นโครงสร้างนี้ นะฮะ adjective มาเป็นคำตอบของเรา แล้วพออ่านปุ๊บฟันก็มั่นใจเลยว่าถูกใช่ไหมEvery employee who has been working for Travel Inc. For at least one year นะครับผมพนักงานทุกคนนะครับแล้วนี่เป็นประธานเนาะแล้วก้อนที่เหลือทั้งก้อนเนี่ยเป็น adjective clause นะครับพนักงานทุกคนนะครับผมตรงนี้ขยายประธานอยู่ พนักงานทุกคนพนักงานไหนฮะทุกคนไหน ที่ทำงานให้กับบริษัท Travel Inc. นะมาเป็นเวลาอย่างน้อย 1 ปีใช่ไหมครับนะ is นะครับผมนะบอกสภาพละ is eligible to receive an annual bonus at the end of the year นะฮะก็คือจะมีคุณสมบัตินะหรือมีสิทธิ์นะครับผม eligible แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็คือมีสิทธิ์ที่จะได้รับอะไรครับโบนัสประจำปี annual annual แปลว่าประจำปี ใช่ไหมครับ ข้อนี้เลยง่ายนิดนึงนะถัดมาข้อที่ 26 ครับผม 26 นะฮะสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้ก็คือประเภทของคำอีกแล้ว assisted นะ assisted ตรงนี้มันเป็น verb 2 หรือ verb 3 ก็ไม่รู้ assisting เป็น verb ing assistant เป็น noun คนเนาะแปลว่าผู้ช่วยใช่ไหมครับแปลว่าผู้ช่วย ถัดมาก็คือ assistance เป็นคำนามเช่นเดียวกันแปลว่าความช่วยเหลือเนาะความช่วยเหลือนะสิ่งที่จะทำต่อมาก็คือไปดูโครงสร้าง ข้างหน้ามี if ข้างหลังมีคำว่า further further เป็นได้ทั้ง adjective เป็นได้ทั้งadverb ตรงนี้ further เป็น adjective เหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะผมเห็น is needed ตรงนี้ แล้วตรงนี้ต้องเป็นคำนามอ่ะ If further จุดจุดจุดนะ is needed regarding your recent purchase or our policy ใช่ไหมฮะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนว่ามันจะใช้คนไม่ได้เพราะ further แปลว่ามากกว่านั้นไกลไปกว่านั้นนะฉะนั้นจะใช้คนที่ไกลไปกว่านั้นมันไม่ได้ มันต้องใช้ความช่วยเหลือที่มากไปกว่านั้นนะหรือว่าความช่วยเหลือเพิ่มเติมนั่นเองนะครับคำตอบที่ถูกก็คือข้อ D dog ข้ออย่างนี้จำไว้เนาะมันมีในข้อสอบคุณต้องทราบความแตกต่างนะ assistant แปลว่าความช่วยเหลือ หากความช่วยเหลือมากไปกว่านั้นนะหรือว่าอีกเนี่ยถ้าคุณมีความช่วยเหลืออีกอะไรประมาณนี้จำเป็นที่ is needed ก็คือถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือมากขึ้นนะตรงนี้เป็นรูปถูกกระทำใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับ regarding เกี่ยวข้องกับนะครับผมการซื้อล่าสุดของคุณ หรือว่าถ้าคุณต้องความช่วยเหลือกับสิ่งที่คุณซื้อไปแล้วอะไรนะหรือนะ our policy หรือเกี่ยวกับนโยบายของเรานะครับผม Please do not hesitate to contact us at any time นะ Please do not hesitate hesitate แปลว่าลังเล อย่าลังเล to contact us นะที่จะติดต่อเรา at any time at any time แปลว่าเมื่อไหร่ก็ได้นะ at any time แปลว่าเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมนี่คือข้อ 26 เนาะตอบ D dog นะครับผมถัดมาข้อที่ 27 นะกลับมาทดสอบเรื่องของความหมายของคำศัพท์อีกแล้วนะฮะตรงนี้นะครับผมดูโครงสร้างข้างบนนะ are นะ not จุดๆตรงนี้ผมฟันธงว่าเป็น verb 3 หมดเลย เป็นกริยาช่องที่ 3 หมดเลยนะฮะฉะนั้นรูปถูกกระทำเนาะฉะนั้นครูเคนต้องไปดูที่ความหมายแล้วนะ allow อนุญาตนะก็คือถ้าเกิดแบบเป็นรูปถูกกระทำก็คือไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมอนุญาตนะครับผมถัดมาเอ้ยขอโทษ ถัดมาก็คือคำว่า oblige obliged นะฮะตรงนี้มันจะแปลว่าผูกมัด ผูกมัดนะครับผมนะมาจากคำนามคำว่า obligation คือข้อผูกมัดนั่นเองเนาะจำได้ใช่ไหม obligation confirm ยืนยันนะครับผม confirm ยืนยัน แล้วก็สุดท้ายก็คือคำว่า identified นะ identified แปลว่าระบุนั่นเอง นะ โอเคนะ ต่อมาฮะต้องไปอ่านแล้วใช่ไหมครับนะขออนุญาตอ่านตั้งแต่แรกเลยแล้วกันเนาะโอเค the initial consultation นะ the initial consultation ก็หมายความว่าการปรึกษาครั้งแรกนะ initial initial แปลว่าเริ่มต้นใช่ไหมแปลว่าเริ่มต้นหรือครั้งแรกนะ At our law firm ที่สำนักงานทนายของเราหรือสำนักงานกฎหมายของเรานะ is free of charge is free of charge ขอโทษนะ การปรึกษาเบื้องต้นหรือการปรึกษาครั้งแรกที่สำนักงานกฎหมายของเรานะมัน free of charge หมายความว่าฟรีไม่ต้องคิดเงินนะครับผม ดังนั้นนะ so นะ you are not to pay for anything during the session นะคุณไม่จำเป็นจะต้อง จ่ายอะไรเลย ฉะนั้นตรงนี้คุณจะต้องไม่ถูกมัดไงคำตอบที่ถูกคือข้อ B boy ใช่ไหมฮะ You are not obliged to pay for anything during this session นะในช่วงนี้ในช่วงของการปรึกษาครั้งแรก ตรงนี้session แปลว่าช่วงเวลาได้ นะครับผมนะ27ง่ายอยู่ ถัดมา 28 ครับ 28 นะฮะตรงนี้ถ้าใคร มีเล่มพิมพ์ครั้งที่หนึ่งของครูคุณอาจจะเห็นได้ว่าเฮ้ยครูเคนไม่ได้ใช้คำว่า dependent ใช่ไหมฮะตรงนั้นเป็นข้อผิดพลาดเนาะครูใช้คำว่า dependable นะซึ่งเป็นความผิดพลาด พอสมควรเลย เพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจจะพิมพ์คำว่า dependent แต่เมื่อกี้ไอตัวข้อ A ผมreliable มัน able แล้วใช่ไหมในสมองก็เลยทำให้มือพิมพ์ผิดไปก็กลายเป็น dependable ซึ่งต้องรบกวนแก้นิดนึงเนาะให้กลายมาเป็น dependent เพราะความหมายมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมA B C D ในข้อนี้นะครับให้ความหมายของคำศัพท์มา เราก็ต้องไปดูความหมายเนาะนะคำแรกก็คือคำว่า reliable reliable แปลว่าเชื่อถือได้ใช่ไหมเชื่อถือได้ นะ เนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมครูเคนไม่เอาคำว่า dependable มาในข้อ B boy เพราะ dependable แปลว่าพึ่งพาได้ เชื่อถือได้มันไปด้วยกันได้ไงความหมายมันใกล้เคียงไงนะต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะใครได้พิมพ์ครั้งที่หนึ่งไปเนาะรบกวนแก้นิดนึงนะ dependent แปลว่า ขึ้นอยู่กับนะคือต้องไปขึ้นอยู่กับสิ่งอื่น ต้องไปพึ่งพาสิ่งอื่นนะขึ้นอยู่กับเนาะต้องไปพึ่งพาสิ่งอื่นนะฮะถัดมา reasonable แปลว่าสมเหตุสมผลเนาะ สมเหตุสมผล นะครับผมสุดท้ายก็คือคำว่า responsive นะ responsive เมื่อกี้คุณก็ทราบไปแล้ว responsively เมื่อกี้ที่บอกว่าตอบสนองกลับอย่างรวดเร็วใช่ไหมฮะตอบกลับอย่างรวดเร็ว ตอบกลับนะครับผมอย่างรวดเร็ว มาแล้วโอเคเสร็จแล้วนะสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ เราจะไปดูความหมายของคำศัพท์กันเอ้ยของประโยคกันนะฮะข้างบนบอกว่าอะไรครับ This position requires an individual who has to the transportation อย่างนั้นตรงนี้ทั้งหมดเลยที่บอกว่าเป็น adjective เนี่ยมันต้องขยายคำว่า transportation นะครับผมเนี่ยคือตำแหน่งนี้จำเป็นต้องใช้บุคคลผู้ที่มีใช่ไหม has เพราะมีตรงนี้ที่มีนะครับผมtransportation นะแล้วก็มันหมายความว่าอะไร transportation ก็คือ รถลาต่างๆ หรือการเดินทางต่างๆ ที่ทำไมครับที่เชื่อถือได้เนาะใช่ไหมฮะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ A เห็นหรือยังว่าถ้าเป็นคำว่า dependable ในข้อ B boy มันก็ตอบได้ไงเพราะว่าคือตำแหน่งนี้ต้องการคนที่แบบเดินทางมาทำงานได้แบบ มีการเดินทางมาทำงานที่แบบเชื่อถือได้เพื่ออะไรรู้ว่าเพื่อพึ่งพาได้เพื่ออะไรรู้ว่าเพื่อจะได้แบบคุณจะได้มาทำงานตรงเวลาตลอดไงไม่ใช่แบบโทรมาบอกลาบอกโอ้วันนี้ไม่มีรถค่ะครูหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะนะอ่ะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือต้องใช้คำว่าreliable transportation นะฮะแล้วก็ and อะไรครับ and references นะนอกจากมี การเดินทางที่เชื่อถือได้แล้ว ไม่ว่าจะมีรถลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะจะต้องมีบุคคลที่อ้างอิงได้เนาะ references นะครับ and must pass a background check นะฮะก็ต้องผ่านการตรวจดูประวัติภูมิหลังก่อนนะครับผมนี่คือข้อที่ 28 เนาะตอบข้อ A นะครับผมต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครได้พิมพ์ครั้งที่ 1 ไปเนาะนะครับผมถัดมาข้อที่ 29 ครับ 29 A B C D นี้ให้ความหมายของคำศัพท์มาอีกแล้วนะครับผมโดยที่ A นะ experiment นะ experiment ตรงนี้แปลว่าการทดลองนะครับผมใช่ไหมฮะ การทดลอง นะครับผมถัดมาคือคำว่านะครับคำว่า transaction นะ transaction จริงๆมันแปลว่า ธุรกรรมก็ได้การ ดำเนินการ การดำเนินการก็ได้นะฮะโอเคคราวที่เราเจอ business transaction ใช่ไหมครูเคนมักจะแปลว่าธุรกรรมใช่ไหมครับทางการเงิน ทางกิจการนะฮะธุรกรรมเนาะแปลง่ายๆ ว่าการดำเนินการ นะครับผมถัดมาคือคำว่าcapacity ความ capacity มันแปลว่าความสามารถที่จะรองรับได้นะ capacity ความสามารถที่จะรองรับได้ ความ สามารถที่จะ รองรับ ได้นะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับความจุก็ได้ใช่ไหมที่เรารู้จักกันเนาะความจุของสถานที่ความจุของ hard disk ของเราใช่ไหม attainment attainment ก็คือการบรรลุการได้มาการสำเร็จใช่ไหมฮะการบรรลุ พอบรรลุปุ๊บมันก็เหมือนกับการที่เราได้มาการได้มา ได้อะไรมาใช่ไหมครับแล้วก็ความสำเร็จก็เลยได้เหมือนกัน นะครับผมนะฮะนี่คือความหมายโดยรวมของแต่ละคำตรงนี้ ถัดมาที่จะทำก็คือต้องไปดูความหมายของ ทั้งประโยคโดยรวมเพราะข้อนี้ทดสอบความหมายคำศัพท์ใช่ไหมครับโอเคก้อนแรกครูเคนจะได้บุพบทวลีมาก่อนก้อนนี้ทั้งก้อนอยู่หน้าประธานเนาะเขาบอกว่า with the opening of its new production facilities นะฮะด้วยการเปิดนะครับผมโรงงานการผลิตใหม่ๆของพวกเขานะฮะตรงนี้ขออนุญาตแปลว่าโรงงานการผลิตหรือยังเพราะว่า facilities มันแปลว่าอาคารก็ได้นะอาคารการผลิตมันแปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็ได้ แต่ตรงนี้เวลาส่วนใหญ่อเมริกันมักจะใช้ facilities เป็นพูดถึงสถานที่เป็นอาคารได้นะโอเคนะด้วยการเปิดโรงงานการผลิตใหม่นะ the company hopes to increase นะบริษัทหวังที่จะเพิ่มนะ its production จุดๆๆนะบริษัทหวังที่จะเพิ่มเพิ่มอะไรเอ่ยเพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งในการผลิตครับ แน่นอนว่าความสามารถที่จะรองรับในการผลิตได้นั่นเองในคำตอบที่ถูกคือข้อ 4 นะครับไม่ใช่ความสำเร็จในการผลิตเนาะตรงนี้ its production ตรงนี้จะเป็น noun ขยาย noun เนาะเราเรียกมันว่า compound noun คุณจำได้ไหมนะฮะ noun ขยาย noun บอกประเภทของ noun ตัวหลัง ตรงนี้บอกความประเภทของความสามารถความสามารถอะไรครับ ความสามารถในการผลิตที่จะผลิตได้สูงสุดนั่นเองนะครับผมนะคำตอบคือข้อ20ของข้อ 29 คือ 4 30ฮะข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ A B C D ให้ prepo มาอีกแล้วนะครับผมโดยที่แต่ละตัวก็ อย่างที่บอกไปว่ามันมีการดูอยู่หลายแบบเนาะใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นความหมายของ prepo เองนะครับผมหรือว่า กรรมของ prepo ว่า prepo ตัวนี้ควรจะคู่กับกรรมแบบไหนแล้วหรืออย่างเช่นถ้าเป็นวันที่ใช่ไหมเป็นวันที่เราต้องใช้ on อยู่แล้วนะครับหรือ มันมีเรื่องของ collocation อีกไหมนะว่ามันไปใช้คู่กับคำไหน ตรงนี้ครูเคนไปดูกรรมก่อน ข้างหลังบอกว่าอะไรครับ ข้างหลังบอกว่า the best possible products and service available to satisfy our clients every need นะไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยนะฮะเพราะว่าข้างหลังมีแค่อะไรอะสินค้าที่ ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ใช่ไหม และบริการที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นได้ ที่มีให้เพื่อที่จะทำไมครับ ทำให้ลูกค้าพึงพอเพื่อจะสนองความพึงพอใจของลูกค้านะทุกทุกความต้องการ นะดังนั้นข้างหลังไม่ช่วยเพราะข้างหลังไม่ช่วยคุณต้องไปดูด้านหน้า ข้างหน้ามีคำว่า our clients นะ our clients ซึ่งแปลว่าลูกค้าของเราก็ไม่ช่วยคำที่ช่วยเราจริงๆก็คือคำว่า provide นะการใช้ provide ก็คือ provide something to someone หรือ provide someone with something นะ provide นะ someone นะให้ใครด้วยอะไรใช่ไหมให้ใครด้วยอะไรหรือให้อะไรแก่ใครนั่นเองนะ with something ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้คุณก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่าเขาให้อะไรอ่ะ ให้อะไรให้ลูกค้าด้วยอะไรครับ ด้วยสินค้าที่เป็นไปได้ที่สุดเนาะแต่เวลาแปลไทยอย่าแปลอย่างนี้นะนะอย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ provide someone with something หรือ provide something to someone ก็ได้นะ แต่ว่าข้อนี้บังเอิญ สิ่งที่มาก่อนคือ some อันนี้ someone อ่ะไม่ใช่ something อ่ะนะ to Someone นะครับผมให้ใครด้วยอะไรหรือให้อะไรแก่ใครใช่ไหมฮะแต่ข้อนี้มันไม่ใช่ให้อะไรแก่ใครใช่ไหมให้ใครด้วยอะไรนะเพราะว่ามี clients อยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับผมคำตอบที่ถูกก็คือข้อ B boy นะฮะ provide someone with something นะขออนุญาตไปแปลประโยคโดยรวมเนาะเราจะได้เรียนรู้วิธีการ ถอดความแล้วก็วิธีการแล้วก็เรื่องคำศัพท์จากครูเคนด้วยเนาะ โอเคat best value stores นะ value นะอย่าไปอ่านว่า value เนาะ the best value stores นะที่ร้านค้า best value ของเรานะต่างๆใช่ไหมแต่ไม่มีของ we are committed to นะทางเรานี่ committed to เห็นไหม committed เป็น adjective เนาะตามด้วย to นะครับทางเรายึดมั่นถือมั่นต่อนะการให้นะครับให้อะไรขออนุญาตแปลแบบไทยเนาะการให้สินค้าที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และบริการที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ที่เรามีอยู่นะฮะเพื่อที่จะสนองนะ satisfy เมื่อกี้แปลว่าทำให้พึงพอใจใช่ไหมแต่ตรงนี้ขออนุญาตแปลว่าสนองแล้วกันสนองอะไรฮะ สนอง ทุกความต้องการของลูกค้าแน่นอนนะตรงนี้ใช่ไหม แก่ลูกค้าของเราใช่ไหมฮะก็ต้องใช้ with ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ยังไม่ได้แปลเนาะเมื่อกี้เราแปลแค่ให้ใช่ไหมฮะให้อะไรครับให้สินค้าและบริการที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นได้ที่มีอยู่นะฮะแก่เพื่อที่จะสนองความต้องการของลูกค้า แก่ลูกค้าของเรานั่นเองนะครับผม โอเคเชิญใช้คำว่า with นะฮะถูกต้องครับ ถัดจบแล้วนะฮะ30ข้อแล้วนะฮะแล้วก็ข้อคลิปนี้ก็มี 10 คลิปใช่ไหมครับเอ้ย10 ข้อใช่ไหมฮะอ่ะอย่างนั้นเราจบกันแค่นี้นะฮะขอบคุณมากเราไปต่อกันอีก 10 ข้อในคลิปถัดไปเลย ขอบคุณมากครับผม